3 นาทีกว่าแล้วนะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้อาการพูดแค่นี้แหละนะคะ ลงคลิป stream ให้สม่ำเสมอเนาะ ก็จะได้กินยาวๆค่ะ ขอบคุณค่ะอะไรนะคะ การทำคลิปเนาะ ในการจะมาพูดเรื่องการทำคลิป stream ค่ะ ในการจะเน้นคลิป stream ไม่ค่อยเน้นคลิปสั้น เพราะอย่างหรอก เพราะว่าอย่างการไม่ได้สม่ำเสมอเลย ถึงว่ายอดวิวเราจะน้อยก็บอกเพื่อนไว้ตรงนี้นะคะ ให้พยายามส่ง หรือว่าเล่าเหตุการณ์บอกว่า ตรงนั้นตรงนี้มันเป็นที่ท่องเที่ยวหรืออะไรคือบรรยายคำบรรยายในคลิปของเราอ่ะ ต้องคลิปในบ้านทำกับข้าวกับปลาหรือไม่ก็คลิป ไปถ่ายอะไร หลังบ้านยายการไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ทำอะไรแล้วเวลามานั่งตาต้องใจเพื่อนๆน่ะคลิปนั้นน่ะมีคุณภาพแล้วมันจะได้เหรียญเยอะนะ ส่วนยายการนี่มันก็คลิปบ้านๆนั่นแหละ สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเนาะยายการก็จะมายืนยันตัวตนกับระบบเช้าวันเสาร์ค่ะเพราะว่าวันนี้ยายการจะไม่ได้ไลฟ์ในปีที่เพื่อนมอบให้นะคะ เราเล่นตรงนี้เรามีความสุขภูมิใจที่ได้เราได้เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยมีแต่คนดีๆที่เข้ามาหาเรา หวังดีกับเราทุกค่ะหวังดีด้วยความปรารถนาดีเขาได้รับเงินบนอากาศมาใช้แล้วเขาก็บอกว่าทำแบบนี้นะพี่ทำแบบนั้นนะ ก็ขอบคุณน้ำใจ3 นาทีกว่าแล้วนะขอบคุณนะคะคลิปนี้อาการพูดแค่นี้แหละนะคะลงคลิป stream ให้สม่ำเสมอเนาะ ก็จะได้กินยาวๆค่ะขอบคุณค่ะเขาได้เขาก็อยากให้เราได้ด้วยเนาะด้วยความหวังดีเขาก็เอามาแนะนำเราเนาะก็ขอบคุณมากเลยค่ะเนาะ ยายการก็ไม่มีอะไรที่จะมานั่งพูดคุยอะไรมากมายเนาะพูด ยายการจะบอกจะสอนเพื่อนก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ายายการยัง3 นาทีกว่าแล้วนะขอบคุณนะคะคลิปนี้ยายการพูดแค่นี้แหละนะคะลงคลิป stream ให้สม่ำเสมอเนาะ ก็จะได้กินยาวๆค่ะขอบคุณค่ะตาต้องใจเพื่อนๆน่ะคลิปนั้นน่ะมีคุณภาพแล้วมันจะได้เหรียญเยอะนะ ส่วนยายการนี่มันก็คลิปบ้านๆนั่นแหละเขาได้เขาก็อยากให้เราได้ด้วยเนาะด้วยความหวังดีเขาก็เอามาแนะนำเราเนาะก็ขอบคุณมากเลยค่ะเนาะ ยายการก็ไม่มีอะไรที่จะมานั่งพูดคุยอะไรมากมายเนาะ เที่ยง แล้วก็เย็น เนาะ ขอให้ได้แค่นี้แหละ คลิปสั้นน่ะมันคงจะผ่านยากต้องพูด ยายการจะบอกจะสอนเพื่อนก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ายายการยังห้ามหรือว่าเล่าเหตุการณ์บอกว่า ตรงนั้นตรงนี้มันเป็นที่ท่องเที่ยวหรืออะไรคือบรรยายคำบรรยายในคลิปของเราอ่ะ ต้องการยังไม่ผ่านคลิปสั้นคิดว่าคงไม่ผ่านหรอกเพราะการส่งงานไม่สม่ำเสมอคลิปสั้นเนาะคลิปยาวมันจะได้กินนานๆเนาะคลิปยาว ส่งเลยค่ะคลิปในบ้านทำกับข้าวกับปลาหรือไม่ก็คลิป ไปถ่ายอะไร หลังบ้านยายการไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ทำอะไรแล้วเวลามานั่งคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เที่ยง แล้วก็เย็น เนาะ ขอให้ได้แค่นี้แหละ คลิปสั้นนะมันคงจะผ่านยากในปีที่เพื่อนมอบให้นะคะ เราเล่นตรงนี้เรามีความสุขภูมิใจที่ได้เราได้เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยมีแต่คนดีๆที่เข้ามาหาเรา หวังดีกับเราทุกคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ คลิปยาวมันจะได้กินนานๆเนาะคลิปยาว ส่งเลยค่ะการยังไม่ผ่านคลิปสั้นคิดว่าคงไม่ผ่านหรอกเพราะการส่งงานไม่สม่ำเสมอคลิปสั้นเนาะ เที่ยง แล้วก็เย็น เนาะ ขอให้ได้แค่นี้แหละ คลิปสั้นนะมันคงจะผ่านยากคลิปในบ้านทำกับข้าวกับปลาหรือไม่ก็คลิป ไปถ่ายอะไร หลังบ้านยายการไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ทำอะไรแล้วเวลามานะคะหวังดีด้วยความปรารถนาดีเขาได้รับเงินบนอากาศมาใช้แล้วเขาก็บอกว่าทำแบบนี้นะพี่ทำแบบนั้นนะ ก็ขอบคุณน้ำใจเนาะคลิปยาวมันจะได้กินนานๆเนาะคลิปยาว ส่งเลยค่ะ เพราะว่าการไม่ได้สม่ำเสมอเลย ถึงว่ายอดวิวเราจะน้อยก็บอกเพื่อนไว้ตรงนี้นะคะให้พยายามส่งเนาะเขาได้เขาก็อยากให้เราได้ด้วยเนาะด้วยความหวังดีเขาก็เอามาแนะนำเราเนาะก็ขอบคุณมากเลยค่ะเนาะ ยายการก็ไม่มีอะไรที่จะมานั่งพูดคุยอะไรมากมายเนาะในปีที่เพื่อนมอบให้นะคะ เราเล่นตรงนี้เรามีความสุขภูมิใจที่ได้เราได้เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยมีแต่คนดีๆที่เข้ามาหาเรา หวังดีกับเราทุกบางวันก็ส่ง 2-3 คลิปถึง5คลิปเนาะบางวันก็ไม่มีแม้แต่คลิปเดียว ในการจะนึกถึงแต่คลิป stream เน้นคลิป stream ค่ะ เที่ยง แล้วก็เย็น เนาะ ขอให้ได้แค่นี้แหละ คลิปสั้นนะมันคงจะผ่านยากคลิป stream ไม่เคยว่าไม่ขาดส่งทุกวันวันละ3คลิปตอนนี้จะ ส่งวันละ3คลิปนะคะคลิป stream เช้า คลิปในบ้านทำกับข้าวกับปลาหรือไม่ก็คลิป ไปถ่ายอะไร หลังบ้านยายการไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ทำอะไรแล้วเวลามานั่ง สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเนาะยายการก็จะมา ยืนยันตัวตนกับระบบเช้าวันเสาร์ค่ะเพราะว่าวันนี้ยายการจะไม่ได้ไลฟ์ค่ะหวังดีด้วยความปรารถนาดีเขาได้รับเงินบนอากาศมาใช้แล้วเขาก็บอกว่าทำแบบนี้นะพี่ทำแบบนั้นนะ ก็ขอบคุณน้ำใจเนาะ ส่งคลิป stream นี่แหละ ถ้ายิ่งคลิป เพื่อนคนไหนมีคุณภาพ ไปถ่ายที่สวยๆงามๆเที่ยง แล้วก็เย็น เนาะ ขอให้ได้แค่นี้แหละ คลิปสั้นนะมันคงจะผ่านยากก็3 นาทีกว่าแล้วนะขอบคุณนะคะคลิปนี้อาการพูดแค่นี้แหละนะคะลงคลิป stream ให้สม่ำเสมอเนาะ ก็จะได้กินยาวๆค่ะขอบคุณค่ะเหมือนที่เพื่อนแนะนำนะคะจะทำเหมือนที่เพื่อนแนะนำเพราะว่าเพื่อนแนะนำเพื่อนทุกคนที่เขาเอาเป็น creator เขามาแนะนำเราทุกคนหวังดีกับเราตาต้องใจเพื่อนๆน่ะคลิปนั้นน่ะมีคุณภาพแล้วมันจะได้เหรียญเยอะนะ ส่วนยายการนี่มันก็คลิปบ้านๆนั่นแหละตาต้องใจเพื่อนๆน่ะคลิปนั้นน่ะมีคุณภาพแล้วมันจะได้เหรียญเยอะนะ ส่วนยายการนี่มันก็คลิปบ้านๆนั่นแหละค่ะหวังดีด้วยความปรารถนาดีเขาได้รับเงินบนอากาศมาใช้แล้วเขาก็บอกว่าทำแบบนี้นะพี่ทำแบบนั้นนะ ก็ขอบคุณน้ำใจตาต้องใจเพื่อนๆน่ะคลิปนั้นน่ะมีคุณภาพแล้วมันจะได้เหรียญเยอะนะ ส่วนยายการนี่มันก็คลิปบ้านๆนั่นแหละ3 นาทีกว่าแล้วนะขอบคุณนะคะคลิปนี้อาการพูดแค่นี้แหละนะคะลงคลิป stream ให้สม่ำเสมอเนาะ ก็จะได้กินยาวๆค่ะขอบคุณค่ะบางวันก็ส่ง 2-3 คลิปถึง5 คลิปเนาะบางวันก็ไม่มีแม้แต่คลิปเดียว ในการจะนึกถึงแต่คลิป stream เน้นคลิป stream ค่ะ คลิป stream ไม่เคยว่าไม่ขาดส่งทุกวันวันละ3คลิปตอนนี้จะ ส่งวันละ3คลิปนะคะคลิป stream เช้า ต้องพูด ยายการจะบอกจะสอนเพื่อนก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ายายการยังในปีที่เพื่อนมอบให้นะคะ เราเล่นตรงนี้เรามีความสุขภูมิใจที่ได้เราได้เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยมีแต่คนดีๆที่เข้ามาหาเรา หวังดีกับเราทุกเขาได้เขาก็อยากให้เราได้ด้วยเนาะด้วยความหวังดีเขาก็เอามาแนะนำเราเนาะก็ขอบคุณมากเลยค่ะเนาะ ยายการก็ไม่มีอะไรที่จะมานั่งพูดคุยอะไรมากมายเนาะตาต้องใจเพื่อนๆน่ะคลิปนั้นน่ะมีคุณภาพแล้วมันจะได้เหรียญเยอะนะ ส่วนยายการนี่มันก็คลิปบ้านๆนั่นแหละ วันนี้มีลูกมีหลานมา ไม่ไลฟ์ค่ะเนาะ ไม่รู้เขาจะออกไปไหนแหละ ก็เลยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ตรงนี้คลิป stream ไม่เคยว่าไม่ขาดส่งทุกวันวันละ3คลิปตอนนี้จะ ส่งวันละ3คลิปนะคะคลิป stream เช้า การยังไม่ผ่านคลิปสั้นคิดว่าคงไม่ผ่านหรอกเพราะการส่งงานไม่สม่ำเสมอคลิปสั้นเนาะบางวันก็ส่ง 2-3 คลิปถึง5คลิปเนาะบางวันก็ไม่มีแม้แต่คลิปเดียว ในการจะนึกถึงแต่คลิป stream เน้นคลิป stream ค่ะคนเลยนะคะเนาะ อยากให้เราสำเร็จไปเหมือนที่เขาสำเร็จบางวันก็ส่ง 2-3 คลิปถึง5คลิปเนาะบางวันก็ไม่มีแม้แต่คลิปเดียว ในการจะนึกถึงแต่คลิป stream เน้นคลิป stream ค่ะก็ วันนี้มีลูกมีหลานมาไม่ไลฟ์ค่ะเนาะ ไม่รู้เขาจะออกไปไหนแหละ ก็เลยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ตรงนี้ทุกคนเลยนะคะเนาะ อยากให้เราสำเร็จไปเหมือนที่เขาสำเร็จ สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเนาะรายการก็จะมายืนยันตัวตนกับระบบเช้าวันเสาร์ค่ะเพราะว่าวันนี้ยายการจะไม่ได้ไลฟ์สดหรอก เพราะว่ายายการไม่ได้สม่ำเสมอเลย ถึงว่ายอดวิวเราจะน้อยก็บอกเพื่อนไว้ตรงนี้นะคะให้พยายามส่งสดนะคะบอกก่อนเนาะบอกตั้งแต่เช้าเลยว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ อัดเสียงตัวเองเอาหน้าตัวเองยืนยันตัวตนกับระบบนะคะเนาะ หรือว่าเล่าเหตุการณ์บอกว่า ตรงนั้นตรงนี้มันเป็นที่ท่องเที่ยวหรืออะไรคือบรรยายคำบรรยายในคลิปของเราอะ ต้องการยังไม่ผ่านคลิปสั้นคิดว่าคงไม่ผ่านหรอกเพราะการส่งงานไม่สม่ำเสมอคลิปสั้นเนาะ3 นาทีกว่าแล้วนะขอบคุณนะคะคลิปนี้อาการพูดแค่นี้แหละนะคะลงคลิป stream ให้สม่ำเสมอเนาะ ก็จะได้กินยาวๆค่ะขอบคุณค่ะ เพราะว่าการไม่ได้สม่ำเสมอเลย ถึงว่ายอดวิวเราจะน้อยก็บอกเพื่อนไว้ตรงนี้นะคะให้พยายามส่ง